สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่มุกใน Lady Pearl Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่ลืมดินสอเขียนคิ้วในระหว่าง layover นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ ปกติเนี่ยเราจะมีเครื่องสำอางอยู่ สอง เซต เซตหนึ่งก็คือเอาไว้แต่งหน้าตอนที่อยู่ที่โดฮากำลังจะบินไปที่ outstation อีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตที่เก็บเอาไว้ในใน suitcase เลย แล้วก็เราจะพยายาม limit จำนวนเครื่องสำอางพวกนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าปกติก็คือจะเอาพื้นที่ในกระเป๋าเดินทางเอาไว้ใส่ของที่เราไปช้อปปิ้งมา <laughs> แต่ว่าเรื่องเครื่องสำอางปกติแล้วเนี่ยทางบริษัทเขาจะไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องแต่งหน้าแบบ หนักหนาอะไรขนาดนั้นตลอดเวลานะคะ เหมือนเขาก็จะมีกฎข้อบังคับอยู่ว่าอย่างน้อยเราจะต้องทารองพื้น แล้วก็ทา blush on ทาลิปสติก แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แต่ว่าพวกที่ contour highlight หรือว่าแบบปัดขนตาปังๆ หรือว่าเขียนคิ้วแบบว่าคมกริบอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ลูกเรือเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะสามารถสวยในเลเวลไหนของแต่ละ flight นะคะ อีกสาเหตุหนึ่งที่เราไม่ค่อยเอาเครื่องสำอางไปที่ outstation มากมาย เพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่เราเพิ่งเริ่มบินแบบ เราก็เคยพกเครื่องสำอางที่เต็มเซตไปที่ outstation แต่ปรากฏว่าเราเอาใส่ไว้ใน suitcase หมายถึงว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่เขาจะโหลดไว้ใน cargo ของเครื่องบินนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้แพ็คแบบดีๆ ที่แบบว่ากันกระแทกอะไรขนาดนั้น เหมือนเราก็แค่เอาใส่ไว้ในกระเป๋า แต่ปรากฏว่าพอ land ปุ๊บแล้วมาเปิดกระเป๋าดู สรุปว่าแบบ highlighting powder ที่ซื้อมานะคะ ก็คือจากที่มันแพ็คอยู่ใน packaging แบบดูดี ตอนนั้นก็คือไม่เหลือสภาพอะไรเลยค่ะ ออกมาเป็นธุลีดินมาก ก็เลย คิดว่าหลังจากนี้ไม่เอาแล้ว เราจะเอาแค่เครื่องสำอางที่จำเป็นไปที่ outstation เท่านั้น นั่นก็เป็นสาเหตุนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งที่เราเพิ่งจะไปช้อปปิ้งนะคะ ดินสอเขียนคิ้วแท่งใหม่อยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะเอามาเป็นเซตที่สำหรับแต่งหน้าจาก outstation บินกลับมาที่โดฮานะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยใช้เป็น palette ผง อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันจะสามารถแตกได้นะคะ แล้วก็พกเป็นดินสอไป แต่ว่าตอนนั้นคือด้วยความเห่อค่ะ ก็คือไปหยิบออกจากกระเป๋าที่แพ็คไว้แล้วเรียบร้อย เอามาแต่งที่โดฮาเพื่อที่จะบินออกไปที่ outstation ปรากฏว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ด้วยความรีบร้อนนะคะ
เขียนคิ้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็เผลอด้วยความเคยชิน ก็เลยเอาดินสอเขียนคิ้วเนี่ย วางกลับไปที่กล่องเครื่องสำอางที่เอาไว้ที่ห้อง ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เอาเครื่องเอาดินสอเขียนคิ้วไปด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็สบายใจมากๆ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ก็ลากกระเป๋าออกจากห้องไปที่ Operation Center บินจน land ทุกอย่างก็เรียบร้อยออกไป enjoy layover คือเหมือนช่วงนั้นมันเป็นช่วงก่อนโควิดนะคะ เราก็เลยสามารถออกไปที่นอกโรงแรมแล้วก็ท่องเที่ยวไปรอบๆเมืองไปช้อปปิ้งชมนกชมไม้อะไรได้ แล้วก็ enjoy my day มากๆ จนกลับมาที่ห้องก็ไม่ได้คิดอะไรลบหน้า พักผ่อนตามปกติจนถึงเวลาที่ reporting time ที่กำลังจะต้องแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวนะคะแล้วก็มา report เพื่อ check out จากโรงแรม ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เราค่อนข้างจะเร่งรีบเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราออกไปเที่ยว คือช่วงนั้นเราจะไม่ค่อยเผื่อเวลาสำหรับการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรมากมายเท่าไหร่ก็คิดว่าแบบ minimum makeup เราก็จบกัน แล้วเราก็เพิ่งจะนึกได้ว่าเราลืมเอาดินสอเขียนคิ้วมาค่ะ
ลืมเอาดินสอเขียนคิ้วมาค่ะ
ตอนที่รองพื้นเรียบร้อยเริ่มแต่งหน้าส่วนอื่นๆไปเรียบร้อยแล้วก็คุยคุยคุยดูดินสอเขียนคิ้วอ้าว ไม่ได้เอามาจ้าแล้วทำยังไงดี ประเด็นก็คือถ้าปกติแล้วเป็นแบบวันทั่วๆไป เราจะไม่ค่อยมายเรื่องคิ้วมากอย่างที่บอกว่าแบบบริษัทเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราเขียนคิ้วใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเหมือนเราเพิ่งจะ
กันคิ้วแล้วก็ไม่ใช่แค่การกันคิ้วธรรมดานะคะเหมือนปกติแบบถ้าเกิดเรากันคิ้วแค่ให้มันดูเป็นทรงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าตอนนั้นอะ
ไม่รู้ในหัวเราคิดอะไรอยู่เหมือนอยู่ๆอ่ะเราก็อินกับการที่แบบอยากจะมีคิ้วโก่งดังคันศรเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ grooming officer นะคะเวลาแบบก่อนที่เราจะบินเนี่ยจะมีคนที่มาตรวจ grooming ว่าเราแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวอะไรเรียบร้อยหรือเปล่าช่วงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า grooming officer พวกนี้รวมถึงลูกเรือหลายๆคนที่บินกับเราในหลายๆ flight อ่ะเขาเขียนคิ้วกันแบบโก่งเหมือนพวกคนอาหรับิกหรือว่า European บางคนที่เขาจะแบบว่า
ไม่ได้เขียนคิ้วตามสไตล์เกาหลีที่เป็นคิ้วตรงๆอะค่ะเหมือนตอนนั้นเรากำลังอินคิ้วแบบนั้นเราก็เลยกันคิ้วตัวเองตามเขา
แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดสังเกตอะเราจะอันนี้คือไม่ได้เขียนคิ้วนะคะคือปกติเราก็จะเป็นคนที่มีขนคิ้วอยู่บ้างความยากก็คือถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนรูปทรงของงานเขียนคิ้วเนี่ยมันจะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้กันคิ้วแล้ววันนั้นเราก็กันออกไปแบบครึ่งหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดตัดส่วนหางคิ้วนี้ออกไปเนี่ยเราสามารถเขียนหางคิ้วเองขึ้นมา
จะชี้ขึ้นฟ้าหรือว่าจะออกไปนอกโลกยังไงก็ได้นะคะตอนนั้นก็เลย
แต่คิ้วอยู่แค่ครึ่งเดียว ตอนนั้นก็นึกแล้วว่าตายแหละ ถ้าเกิดไปทำ flight เนี่ยผู้โดยจะต้องแบบว่าตกใจกับหน้าของดิฉันแน่ๆนะคะ ก็เลยเลิ่กลั่กเลยทีนี้ทำยังไงดี ตอนนั้นอุปกรณ์ที่มีนะคะ ก็มีแค่อย่างที่บอกว่ามี รองพื้นใช่ไหมคะ blush on ซึ่งก็คือทาไปแล้วลิปสติก คือมันไม่มีอะไรที่สามารถมา adapt เพื่อมาทาคิ้วได้เลย แล้วสายตาเราก็ไปหยุดอยู่ที่โซนที่เขาเสิร์ฟเป็นชากาแฟแล้วก็มีกาต้มน้ำมีแก้วน้ำเล็กๆของโรงแรมค่ะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าโอเค ถ้าเรากำลังมองหาสิ่งที่เป็นสีน้ำตาลแล้วเอามาทาหน้าได้โดยที่ผิวไม่ระคายเคือง หรือว่ากาแฟจะ work ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยแบบโอเค ยังไงก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่แล้วเราต้องรีบลอง กาแฟตอนที่เขาเสิร์ฟอยู่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นเนสกาแฟนะคะ decaf หรือไม่ decaf ไม่รู้แต่ว่าเหมือนนี่เราก็หยิบมาจากอีกโรงแรมหนึ่งเอามาให้เป็นตัวอย่างมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ เราจะมาลองแต่งให้ดูกันนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเอาตัวรอดมาจากการไม่มีดินสอเขียนคิ้วด้วยผงกาแฟได้อย่างไร